ท่าทีของนายกรัฐมนตรีเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อประเทศไทย นั่นคือการบอกว่าจะไม่มีการเจรจาสันติภาพอีกต่อไป เพราะแม้แต่รองแม่ทัพภาคสองก็ยังเคยยืนยัน ว่าไม่มีการรบใดไม่จบลงที่โต๊ะการเจรจา แต่คุณอนุทินกลับเป็นฝ่ายปฏิเสธการเจรจาเสียเอง กำลังทำให้ประเทศไทยตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ กำลังกลายเป็นผู้กระทำความผิดในสายตาประชาคมโลก ซึ่งคนที่กำลังได้รับผลประโยชน์มากที่สุดจากท่าทีของนายกรัฐมนตรีไทยในขณะนี้ก็คือระบอบฮุนเซนนั่นเอง การประทะครั้งล่าสุดก็เกิดขึ้นหลังจากการอายัดทรัพย์สินของเบนสมิธ ยิมเลียก โกอาน เฉินจื้อ ที่ปรึกษาคนสนิทของฮุนเซนที่ดูแลอาณาจักรคาสิโนและสแกมเมอร์ทั้งในกัมพูชาและในต่างประเทศ ด้วยเหตุนี้ผมจึงขอให้รัฐบาลพิจารณาให้ดีครับ ว่าการประทะกันในครั้งนี้เป็นเพียงแผนการเบี่ยงประเด็นของฮุนเซนหรือไม่ และเหตุที่รัฐบาลทุ่มเทกับการสู้รบอย่างเต็มที่ กำลังกลายเป็นการเดินตามแผนการของฮุนเซนหรือเปล่า ที่ต้องการพลิกสถานการณ์จากการที่โลกกำลังล้อมกัมพูชาด้วยประเด็นสแกมเมอร์ กลับกลายให้โลกมาล้อมไทยเองด้วยข้อหารุกรานประเทศที่อ่อนแอกว่า หากรัฐบาลต้องการเพียงแค่คะแนนนิยมครับหรือการเดินตามไปการตามกระแสชาตินิยม การรบโดยใช้กำลังทางการทหารแบบให้สุดซอย อย่างที่ กำลังทำอยู่ก็อาจจะตอบโจทย์ตามนั้น แต่หากเรามีเป้าหมายร่วมกันครับว่าจุดจบที่แท้จริงของเรื่องนี้คือการทำทุกวิถีทาง เพื่อให้เดินไปสู่สันติภาพและความมั่นคงถาวรที่ยั่งยืน เพื่อปกป้องประชาชนไทยตลอดตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชานั้น รวมถึงการปกป้องชีวิตของทหารทุกนายไม่ให้ต้องสูญเสียมากไปกว่านี้ วิธีการออกจากปัญหานี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การปฏิบัติทางการทหารเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่รัฐบาลต้องเปิดแนวรบทั้งสามแนวรบดังที่ผมได้มีการสื่อสารไปก่อนหน้านี้
เอาละท่านผู้ชมครับได้ชมหัวหน้าพรรคพรรคส้มแล้วหรือยังนะครับผมไม่ได้มีอะไรกับพรรคส้มนะครับผมไม่ได้เกลียดผมไม่เคยมาโจมตีอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องแต่วันนี้ขอพูดว่านะครับเท้ง พวกมึงก็เป็นได้ แค่ฝ่ายค้านไปตลอดชีวิตวันนี้ควรที่จะหุบปาก และอยู่เฉยๆนะครับไม่คิดจะช่วยส้นตีนอะไรก็ควรที่จะอยู่เฉยๆนะฮะวันนี้ความฝันที่อยากจะเป็นรัฐบาล นะครับอยากจะมีการเลือกตั้ง อยากจะให้อนุทินคืนอำนาจให้กับประชาชนนะฮะให้ประชาชนเลือก เพราะหวังลมๆแรงๆว่าประชาชนจะเลือกได้พรรคที่หนึ่ง กูบอกกี่ครั้งแล้วนะฮะใช่มึงได้พรรคที่หนึ่งแต่ นะฮะ มึงก็จะตั้งรัฐบาลไม่ได้ไม่สำเร็จ เพราะว่าพวกมึงติดมหนึ่งหนึ่งสองกันและวันนี้แทนที่จะได้คะแนนเสียงแทนที่จะ ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องนะครับสนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจให้กับกองทัพไทยแต่พวกมึงก็ยังที่จะเข้าข้างเขมรหรือแม้แต่พม่าอยู่ดี ไม่รู้ว่าพรรคพวกมึงนั้นคือส้นตีนอะไรนักหนา นะครับวันนี้ไม่อยากจะด่าแบบ อยากจะบอกว่าผมไม่ได้เข้าข้างพรรคใดพรรคหนึ่งผมไม่ได้เข้าข้างอนุทินอนุทินทำไม่ดีผมก็ด่าอุ๊งอิ๊งทำไม่ดีพรรคเพื่อไทยผมก็ด่าลุงตู่ทำไม่ดีผมก็ด่านะครับ วันนี้นะครับอนุทินเปิดไฟเขียว ให้กองทัพนะครับจัดการเขมรเอาให้จบเอาให้ราบคาบ นะสั่งสอนมันให้มันจบเสียที มันจะได้ไม่ต้องมาลุกลานแล้วก็รังแกประเทศไทยอีก วันนี้ต้องชมอนุทิน นะครับ ถึงแม้ว่าใครจะมองว่าเป็นเรื่องราวของการเมืองนะการสร้างภาพการสร้างเอ่อเรื่องราวของอนุทินตรงนี้เราไม่รู้แต่ที่เรารู้วันนี้ วันที่เจ็ด ช่วงบ่ายเขมรมันยิงก่อน มึงก็รู้มึงก็เห็น นะไอ้เท้ง แต่วันนี้มึงเรียกร้องเข้าสู่โต๊ะเจรจาเจรจากี่ครั้งแล้วไอ้ส้นตีนอยากจะบอกว่าเจรจากี่ครั้งแล้ว นะฮะ ไอ้เต้าอ้วนภูมิธรรมพรรคเพื่อไทยไปเจรจา ยอมทุกอย่าง นะฮะมันเรียกร้องส้นตีนอะไรยอมทุกอย่างจนเสียภาษาตาควาย เห็นไหม แล้วมันพอไหมครับมันพอไหมคุยรู้เรื่องไหม คุยกี่ครั้งคุยรู้เรื่องไหมสุดท้ายมันก็ไม่หยุดยิง นะอนุทินโดนประชาชนด่ายับ แอบไปเซ็นไปเจรจากลัวไอ้ทำกลัวไอ้อันวา นะครับทั้งๆที่ไอ้ทำไอ้อันวา มาเป็นสักขีพยาน เขมรมันเคยฟังไหมเขมรมันเคยเอ่อจะกลัวอำนาจของไอ้อันวามันกลัวอำนาจของไอ้ทำไหมมันกลัวประเทศไทยไหม พูดคุยตอนเช้าตอนเย็นมันเอาอีกแล้วและวันนี้ข้อตกลงสัญญาทุกอย่างที่ทำเอาไว้ มึงแหกตาไหมไอ้มึงแหกตาไหมไอ้เท้ง ว่านายอนุทินก็มีการเซ็นสัญญาทุกอย่างแล้วก็เหล่าทัพ นะฮะอดีตแม่ทัพกุ้งเนี่ยที่เอาแต่พูดเอาแต่โม้เนี่ย นะฮะไปเซ็นสัญญากี่ครั้งไปประชุมกี่ครั้ง มันกลัวไหมมันทำตามข้อตกลงไหม ไม่เคยทำมันยังแอบลักลอบวางทุ่นระเบิด นะแล้วมันก็จะทำทุกวิถีทางที่จะจัดการประเทศไทยยึดพื้นแผ่นดินไทย กี่ครั้งแล้ว แล้ววันนี้มึงจะแนะนำให้เขาสู่โต๊ะเจรจา นะฮะ อะไรของมึงนักหนา ไอ้พรรคส้ม กูอยากจะถามจริง นะครับ กูอยากจะถามจริงวันนี้ไม่ช่วยอะไรก็อยู่เฉยๆวันนี้มึงเห็นไหมพ่อแม่พี่น้อง ทั่วประเทศและก็สี่จังหวัดที่เขาได้รับความเดือดร้อนอุบลราชธานีบุรีรัมย์ศรีสะเกษ นะฮะ สุรินทร์ เขาพร้อมใจที่เป็นกำลังใจให้กับทหารกล้าทหารไทยนะฮะให้สู้รบ เอาให้จบเอาให้สิ้นจะได้ทำมาหากินกัน ไม่งั้นถ้าไม่จบมันก็จะรังแกแบบนี้ประชาชนก็หา หากินอย่างลำบากต้องคอยระแวงลูกปืนไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ มึงเห็นหรือไม่ วันนี้อย่ามาโลกสวย อย่ามาโลกสวย การที่จะหวังการเลือกตั้งแล้วได้คะแนนเสียงจากประชาชนมึงเลิกหวังได้แล้ววันนี้ต้องบอกนะอย่างนี้นะ โอ้โหท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์กันหน่อยไหมฮะว่าสมควรหรือไม่นะฮะสิ่งที่ออกมาพูดออกมาแถลงการทำเป็นผู้ดี นะฮะเข้าสู่โต๊ะเจรจา กูอยากจะรู้จริง มึงเหมือนเขมรเนี่ยพูดคุยไม่รู้เรื่องเหมือนกันต้องบอกว่ามึงก็เหมือนเขมรพูดคุยไม่รู้เรื่อง นะฮะ มึงไม่แหกตารู้หรือไงเขมรมารังแกเรากี่ครั้งแล้ว ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับนะฮะไอ้พวกสีส้มมึงเข้ามาด่ากูได้กูไม่ว่ามึงพวกมึงหรอก ด่ากูได้เลย นะครับสิ่งไหนดีชมสิ่งไหนไม่ดี กูด่ากูบอกบอกอย่างนี้เลย ทุกนักการเมืองแหละ นะครับ มึงอย่างโง่กัน ว่ามันทำเพื่อประชาชนไม่มีนักการเมืองไหนทำเพื่อประชาชนมีแต่เอาผลประโยชน์เข้าตัวเอง ต้องจำไว้นะครับมึงทะเลาะกันในบ้านเนี่ยนะฮะในบ้านสี่ห้าคนหรือสองสองสามคนเนี่ยทะเลาะกันในบ้านไอ้คนชอบสีนั้นไอ้คนชอบสีนี้ ทะเลาะกันนะครับตีหัวล้างข้างแตกมีการฆ่ากันตายนะครับสุดท้ายแล้วไอ้พวกนักการเมืองเนี่ย มันเคยไปดูศพพวกมึงไหมมันเคยไปเยียวยาพวกมึงไหม มันเคยถามมาโทรมาหาพวกมึงไหมว่าตอนเย็นมีข้าวแดกไหมตอนเอ่อตอนเช้าเนี่ยมีเงินให้ลูกไปโรงเรียนไหมมันเคยมาถามพวกมึงไหม มึงเจอครั้งเดียววันที่มันมาหาเสียงเท่านั้นแหละ ดังนั้นจะรักใครจะชอบใครจะสนับสนุนใครนักการเมือง มึงอย่าเอาตัวของมึงนะฮะไปทุ่มให้มันจนจนโงหัวไม่ขึ้น อย่างโง่